เอ็ม จี ZS นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อ่าอย่างแรกนะครับ ติดเป็นชุดขาจับคานขวางตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ อ่าแล้วเอาตัวตะแกรงนะครับ วางไว้บนคานอีกทีนะครับ ตะแกรงเป็นตัว carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับ นี่นะครับ carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับอ่า นี่ครับ ตัวนี้เมตรหกสิบนะครับบรรทุกของเยอะนะครับตัวนี้ อ่าลูกค้ามาจากอยุธยานะครับ นะครับตรงรุ่นหมดนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นด้านบนนะครับ อลูมิเนียมนะครับรับน้ำหนักได้ร้อยกิโลนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ เอ็ม จี ZS นะครับ ติด ตะแกรง carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ